นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอถวายความเคารพสักการะ แด่ท่าน พระเดชพระคุณท่าน สมเด็จทั้งสองพระองค์เกล้า ขออภัยโปรดอโหสิ จะได้นำพระธรรมของสมเด็จพระศาสดา มากล่าวต้อนรับถวาย ขอนอบน้อมแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์สัพพัญญู ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงกล้าว ขอความผาสุกความเจริญ จงเกิดมีแด่เพื่อนที่พระพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลาย และขอความสุขกายสบายใจ จงเกิดมีแด่ท่านอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีบุญกุศลยลาสีทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกๆคน ความสงบนิ่ง เป็นสิ่งที่ ทุกชีวิตเกิดมาพึงประสงค์และปรารถนา แต่เทคนิคในการที่เอาความสงบมาใช้ มันไม่ค่อยมี ไอ้เทคนิควุ่นวายเนี่ยเขาทำกันอยู่แล้ว ส่วนเทคนิคที่จะมาสร้างบรรยากาศ ให้เกิดความสงบตามกติกาของชีวิตเนี่ยมันน้อย พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันต์พระขีณาสพพระอริยะเกิดขึ้นมา จึงได้พากันมาบำเพ็ญ โดยใช้ยุทธศาสตร์ เป็นปทัฏฐาน ให้เหนือความรู้ความฉลาดของโลกมาสร้างความสงบขึ้นในสันดานของตนก่อน ยุทธศาสตร์ในการที่ควรใช้นะมีอยู่4ประการ ประการที่หนึ่ง เราควรลึก และลึก ถึงผู้มีความวิเศษ กว่ากิเลสทั้งปวง นั่นได้แก่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ โดยใช้ภาษา เพราะพริ้ง สำนวนที่น่าฟัง เคารพระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำประการที่หนึ่งประการที่สอง มาระลึกถึงคุณพระธรรมคือพระเมตตา ประการที่สามมาลึกถึงกายาอันเป็นอสุภะ ประการที่สี่มาระลึกถึงมรณะที่จะมาถึงเรา ยุทธศาสตร์อันนี้ เมื่อพระองค์ท่านสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มารวบรวมขึ้นสามพยางค์ คือเมตตา อสุภะ มรณะ ขึ้นเป็นสัพพัทธกะกรรมฐาน ให้เป็นกรรมฐานแก่ปวงชนของพระองค์ท่าน ได้รับ มาสาธยายตามปรารถนา เพื่อความอยู่ดีกินดีในผืนปฐพีของพระองค์ท่าน นอกจากนั้นในครอบครัวทุกๆครอบครัว ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนปลาในน้ำ เมื่อพระองค์ได้มาจัดแจงขึ้นชุมชนทั้งหลายสมัยนั้นยุคนั้นเจริญศีลเจริญพรพิจารณาสมถกรรมฐานอย่างเพียบพร้อมพร้อมหน้าพร้อมตาบ้านเมืองเลยกลายเป็นแผ่นดินทองกลายเป็นแผ่นดินธรรมไม่มีทุกข์ไม่มีโทษแต่ละประการใด ส่วนประการที่หนึ่งซึ่ง อรรถกถาได้มากล่าวว่า ผู้รู้ทั้งหลาย เห็นว่าพุทธานุสติ มันเป็นกรรมฐานชนิดหนึ่งสำหรับมรรคผลของผู้เจริญ จึงเรียกว่าปริหานิย สมถกรรมฐานให้เป็นบริหารให้เป็นกรรมฐานบริหารกายให้หมด มลทิน บริหารศีลให้หมด พิษ บริหารจิตให้หมดตัณหา บริหารปัญญา ให้สิ้นไปซึ่งอวิชชา เมื่อพระคุณเจ้าได้ให้แล้วภิกษุใน อารักขาของพระองค์ท่านได้ยึดมาเป็นสนะมาปฏิบัติ จึงมารวมกลุ่มกันว่าเป็นอารักขาอารักขาสัมปทาเป็นอารักขา หรือ เรียกโดยรวมว่า เป็นการริดร้อนอารมณ์ทั้งหมดให้มาเป็นหนึ่งเดียวจึงเรียกว่าอารักขาสัมปทาอารักขากรรมฐาน ตรงนี้เมื่อพระองค์ท่านทุกรูป ได้ยินยุทธศาสตร์แล้วอย่างนี้นะ แม้ฆราวาสญาติโยม ก็ควรที่จะมาน้อมนึกถึงว่า คู่ ชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าค้ำจูนชีวิต รักษาชีวิต คุ้มครองชีวิต ปกป้องชีวิต อนุเคราะห์ชีวิตทำยังไง ทำไมโลกเราจึงร้อนเป็นฟืนอยู่เป็นไฟ แค่มีกายกับใจแค่นี้ทำไมไม่รักษา ไปปล่อยเป็นทาสตัณหาโทสะทำไม รู้อะไรกันนักกันหนา เห็นอะไรกันนักกันหนา กายกับใจเราเห็นหรือไม่ เพียงแค่ไม่เกิน100 ปีต่างคนก็ถูกเผาจีไปแล้ว ทำไมจึงวกวนอยู่กับเสียงที่ไม่ใช่ธุระ เมื่อเรามาพิจารณาถึงข้อมูลนี้ว่าคู่ชีวิตเนี่ย ค้ำจูนชีวิตนี่ทำไมเราจึงไม่นึกถึงพระเมตตา การรักษาชีวิตทำไมจึงไม่นึกถึงสัมมาอาชีพ การคุ้มครองชีวิตทำไมจึงไม่นึกถึงสังวร การปกป้องชีวิตทำไมจึงไม่นึกถึง สัจจะ การอนุเคราะห์ชีวิตทำไมจึงไม่นึกถึงสติ สิ่งทั้งห้าประการเนี่ย ไม่เกี่ยวกับบ้านวัดโรงเรียนไม่เกี่ยวกับคนสัตว์สังขาร ถ้าคนไหนมองเห็นกายใจเจ้าของไม่นิยมทุกข์ เกลียดที่สุดคือความทุกข์แล้ว ทำไมจึงไม่เอาของที่มันประเสริฐมาหนึ่ง ประเสริฐแบบไหนพระองค์ท่าน กราบแทบเท้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาซึ่งเป็นจอมยุทธ เมื่อเข้าไปสู่สมาบัติดับปีติและสุขแล้วไปกราบแทบเท้าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทุกท่านที่ปรินิพพานไปแล้วมากกว่าเม็ดหินเม็ดทรายเนี่ย พระองค์ได้สาธยายว่าลูกเอ๋ย เจ้ารู้ไหมว่าชีวิตที่เกิดขึ้นมาเขามาเพื่อเอากำไรไม่ใช่มาเพื่อขาดทุน เมื่อได้ยินอย่างนี้กล้าวผู้น้อยวาสนานิด ได้มอบดวงจิตให้พระองค์ท่านบอกขอพระองค์จงประทานพรอันวิเศษ ที่เหนือกิเลสตัณหาให้พระลูกเจ้าได้เอามาใช้เถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อได้กราบแทบเท้าพระองค์จึง ปล่อยพระวาจาเป็นอรรถกถา ภาษาที่เพราะพริ้งเป็นอัศาธาคือรสอันลึกซึ้ง ออกมากล่าวสดุดีว่า ลืมตา ต้องมีปัญญานะเธอ หลับตาต้องมีสตินะเธอ ยามนำริต้องใช้ญาณนะ ไปนิพพานต้องใช้สมถะ เอาธรรมะต้องใช้วิปัสสนา จะดับสังขาราต้องใช้นิโรธบ้างเซงมงายอะไรเธอ พระองค์ท่านเกล้าผู้น้อยมีวาสนาพอได้สดับมาลืมตาขึ้นดู ในฟ้ามีแต่ว่างปัญญาไม่มีหลับตาลง จึงเอาสติมาพิจารณา กายเวทนาจิตธรรมมันต้องมีสติโว้ย เมื่อเห็นดังนี้จึงน้อมเข้าไปถึงว่า ญาณเหล่าใดที่พาเราคิดถูกต้อง ญาณเหล่านั้นเป็นของพระพุทธเจ้าเฉพาะ6ประการ อินทริยปริโยปริยติญาณคือญาณต้องตรวจอินทรีย์ของตนคนให้เสร็จเรียบร้อย สยนุสนาญาณคือพิจารณาที่ยังลึกถึงสมุทัยของสัตว์ มันมากล้นไปกล้วยมหาสมุทรอันลึกซึ้ง เมื่อเรามาเห็นพระองค์ท่านพิจารณาอย่างนี้ นี่มันเป็นญาณของพระองค์ มหากรุณาสมปัตติญาณ ญาณอันเพียบพร้อมไปด้วยพระเมตตาเหมือนกับสายฝน ยมกาปฏิหาริยญาณญาณอันแสดงเป็นคู่ไม่มีเขาไม่มีเรา อนาวรญาณที่ไม่เกี่ยวข้องกับวิปัสสนูกับนิวรณูปกิเลส จึงได้แจ่มแจ้ง นอกจากนั้น สัพพัญญุตญาณของพระองค์พระองค์จึงเปิดเผยแย้มๆว่า อันนี้เป็นดวงเทียนดวงธรรมของพระพุทธเจ้าเฉพาะไม่ใช่ของพระสาวกแม้แต่6ข้อนี่เหมือนกัน พระองค์ท่านได้รับพระพรชัย อันวิเศษได้มานั่ง สงบนิ่ง ไม่ให้กิเลสบ้าตัณหามานำ โดยใช้ภาษาคำว่า อบอุ่น หนุนแน่น แก่นธรรม นำทางวางทุกข์สุขสงบจบนิพพานมาเป็นองค์กรให้ พอความอบอุ่นอันเกิดขึ้นมาจากฌานสมาธิสมาบัติวิโมกข์ เกล้าผู้น้อยจึงได้รับอารมณ์อันชุ่มฉ่ำอันเป็นเอกคตาใจเอกคตาจิต เป็นจิตที่โดดเด่น ไม่เข้าไปยึดในนิวรณ์ไม่เข้าไปยึดในอุปทานไม่เข้าไปยึดในกิเลสส่วนใดส่วนหนึ่งทั้งที่รักทั้งที่ชัง ดวงนั้นที่นั้นเกล้าได้รับอานิสงส์ว่า ญาณและปัญญามีในที่ใด ที่นั้นเป็นอธิปไตยของพระภิกษุในศาสนาจะพึงเสวย เรียกว่าเป็น อริยวงศ์ เป็นวงของพระอริยเจ้า เกล้าจึงขอกราบแทบเท้าในอรรถรสภาษาว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีวาสนาน้อยบารมีต่ำขอพระธรรมอันเลอเลิศของพระองค์ท่าน จงปรากฏแจ่มแจ้งเหมือนพระอาทิตย์ยามโผล่ยามขอบฟ้ายามเช้าเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อได้รับพระโอรสอย่างนี้แสงธรรมเลยเปิดเกิดขึ้นมาว่า เบื่อไหม นายไหม เบื่อไหน นายไหมเบื่อนะไหมนายไหม เกล้าตอบว่าเบื่อใต้เท้านายใต้เท้า ถ้าเบื่อหน่ายแล้ว ได้ยินไหม อะไรเธอยังสงสัยอยู่ในความไม่เบื่อหน่าย เกล้าได้ตอบด้วยความ ยำเกรงเคารพว่ายังเหลืออยู่คือความมืดพระพุทธเจ้าค่ะข้าพระองค์ท่านยังไม่สำเร็จกิจประการใดเอาละฮะ เจ้าตอบน่าฟังแล้วพระองค์ท่านจึงมาให้ สะกิดว่าเอาลองฝึกสมาบัติกับนิโรธสมาบัติดูสิ ทำไม จึงให้เกล้าได้ยินได้ฟังแบบนั้นนิโรธสมาบัติเกล้าก็ไม่ชำนาญ จากนั้นมาพระคุณท่านพระเจ้าทุกรูปพอเกล้าได้รับธรรมรสอย่างนั้นแล้ว กราบแทบเท้าในหัวใจอันบริสุทธิ์ว่า กายถ้าไม่มีกิเลส เวทนาถ้าไม่มีความเห็นผิด จิตถ้าไม่มีกรรมธรรมไม่มีอวิชชาแน่นอน เธอต้องสามารถผ่านคอร์สคิวเข้าไป ความอบอุ่นจะมีจากเธอเพราะว่าความอบอุ่นในโลกนี้มันไม่เหมือนคำว่ารู้ เย็น เห็นนิ่ง ยิ่งสงบ ครบสงัดตัดกระแสได้ พระองค์ท่านทุกๆรูปที่กล่าวมาเนี่ยไม่ใช่ผาดโผนใต้เท้า เมื่อกระแสจิตมันเข้าไปรับพระพรอันตัดกระแสนิโรธสมาบัติ มันชื่นชมยินดีเหมือนกับแมลงภู่พึ่งไปตอมดอกไม้บานกลางป่าชื่นชมยินดี แม้จะถอยกลับออกมาจากสมาบัติมันยังดูดดึงดีดเข้าไป ดึงเข้าไป ตรงนั้นล่ะ เกล้าเลยบูชาสักการะ ในคำว่า มโนมยิทธิเป็นอะไร ทำไมจึงถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนา เกล้าขอกราบ บัญชา ให้สายธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ จงมาเปิดจิตข้าพระพุทธเจ้าดูสิ เอาธรรมะเปิดจิตจะได้ปิดอบายจะได้หน่ายสังขารจะได้น้อมจิตสู่นิพพานเป็นยังไงพระพุทธเจ้าค่ะ จากนั้นรสพระธรรมเสียงพระธรรมกลิ่นพระธรรมสังวรธรรม เลยหยดหยอดให้เกล้าได้รับอรรถรสว่า รู้อยู่เห็นอยู่เข้าใจไหมเธอ รู้อยู่เห็นอยู่เข้าใจไหมเธอ เกล้าจึงตอบด้วยมัทรสอันไพเราะด้วยนิรุตติภาษาเป็นปฏิภาณว่าเกล้า รู้เห็นแต่ยังไม่เย็นตามเจตนาครับผม ใช่ เมื่อเธอยังไม่เห็นเย็นตามเจตนากลับไป คำว่ากลับไปไม่ใช่ไปไล่ฆ่าพระพุทธเจ้าไปที่ไหนกลับไปดูที่เดิม ออกจากกามสัญญาดูสิ กล้าวได้มาบำเพ็ญสมาบัติ เจริญฌานสี่อยู่ประมาณ ปี6 เดือนพระพุทธเจ้าค่ะ พอมาเจริญ ฌานสี่อยู่ปี6 เดือนในห้อง ยืน ตัดส่วนเกินเดินตัดส่วนขัง นั่งตัดนิวรณ์นอนตัดอวิชชาตื่นขึ้นมาตัดกรรม ทำตัดผิดคิดตัดอวิชชา ยืน เดินเลยกลายเป็นเหตุให้ เดินช้าช้าล้างตัณหาเดินปานกลางล้างอนุสัยเดินไวๆเลยมาล้างอาสวะก็เลยฝึกหัดมา พอฝึกหัดตามมาได้เกิดธรรมะขึ้นมาว่าอ้าว ขวา ล้างเครื่องดอง ซ้ายล้างกาม สามล้างอัคคี สี่ล้างตัณหา ห้าล้างวิตกหกล้างอวิชชาธรรมเธอ กล่าวได้ยินอย่างนั้นชื่นใจ เสียงเพราะพริ้งเป็นเสียงธรรมพีรี กล้าวจึงบูชา ในพระธรรมอันเป็นรสอันเป็นสังวรเป็นรูปเหล่านั้นมาศึกษาปฏิบัติท่าน พระเดชพระคุณทุกท่านทุกรูปทุกนามเอ๋ย เมื่อจิตใดยังไม่ไปสัมผัส อันเป็นอริยมรรคเบื้องต้นแล้วพวกท่านอย่าพากันหมองหม่นอยู่ในกุศลและบุญเลย บุญและวาสนากุศลพายคนติดอยู่ เพราะทำให้ความหมองหม่นจิตมันเกิดขึ้นมา เมื่อกล้าวได้เข้าไปสัมผัสว่าบุญวาสนากุศลเป็นเหตุให้ขังคนอยู่ในวัฏสงสาร กล้าวได้ภาสิทธิ์ว่าถ้ามิฉะนั้น จะต้องทำจิตของตนให้หลุดไปจากบุญกับกุศลบ้างสิ เลยไปเจริญอันเป็นธรรมานุปัสสนา ล้วนๆเข้าสู่วิปัสสนา ไปเห็นอนิจจตา ไปเห็นวิราคะไปเห็นนิโรธะไปเห็นปฏิสักขะชัดเจนเลยท่านเลย อารยสมุขโตปฏิสักโคมุตโต ส่งกลับ กล้าวเลยเป็นนั่งก็ไม่ใช่ไปเดินไปยืนกอดอกให้น้ำตามันตกอาบผ้าเปียกหมดประมาณ12 ชั่วโมงตั้งแต่18 ถึง 6 โมงเช้า ความเย็นความวิเศษนั้นมันจะเป็นธรรมนิยานิกังสุเทสิตัง มันจะมีบทบาท ที่ใต้เท้าเอามากล่าวอันนี้เป็นการบูชา พระเดชพระคุณ พระธรรมวิสุทธิมงคล อันเป็นดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจ โดยพระอภิญญาของพระองค์ท่านที่บำเพ็ญมา ไม่เคย ย่อท่อห่อหุ้มพระองค์ท่านบำเพ็ญอยู่9 ปี ส่วนใต้เท้าผู้มีวาสนาน้อย12 ปี อยู่ในห้องยืนเดินนั่ง3 อิริยาบถ23 ปีครับผม จึงได้ผ่านคอร์สชั่วช้าลามกเข้ามาพิจารณาถึงองค์มรรค ชัดเจน สามารถ อ่านจนออกบอกจนได้ใช่จนเป็น บอกให้นิ่งก็นิ่งบอกให้เดินก็เดิน ตามกระแสบทบาทของอภิธรรมอภิวินัยเกล้าจึงเห็นว่าชีวิตนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมารับใช้ความสุขความสุขความดีความชั่วไม่ใช่ไม่ใช่เลย ชีวิตที่เกิดขึ้นมารับใช้มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งต่างหากท่าน ไม่เกี่ยวกันเลยเพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณท่าน เจ้าพระคุณธรรมวิสุทธิมงคล จึงได้ทำวรสรีระของพระองค์ท่านเกิดอภินิหาร แผ่นดินแผ่นฟ้าสะทกสะเทือนแม่ใต้เท้าผู้มีอำนาจวาสนาน้อยก็ได้รับพระพรจากพระองค์ท่าน เมื่อพระองค์ท่านจะเสด็จ เข้าสู่แห่งความสิ้นทุกข์ เกล้าก็นั่งทำสมาธิหยอดหยดมากราบแทบเท้าท่านว่าพระองค์ท่านเป็นพระผู้ยิ่งใหญ่ขอพระพุทธเจ้าได้กราบแทบเท้าพระองค์ท่าน ยามเข้าสมาบัติเกล้าก็ดำเนินตามไป ดำเนินตามไปตามไป มีท่าน นิโรธลังสีองค์หนึ่งเกล้าติดตามองค์สองกับองค์พระคุณที่มรณะไปแล้วเมื่อกี้นี้เรียกว่าพระเดชพระคุณธรรมวิสุทธิมงคลเป็นสองพระองค์ เกล้าจึงถือว่ามาวันนี้มาบูชาสักการะด้วยความยำเกรงอันเป็นรสพระธรรมเกิดจากฌานสมาธิสมาบัติวิโมกข์ทำให้ข้าพระพุทธเจ้าได้มีประโยชน์เพราะฉะนั้นใต้เท้าจึงขอกราบเรียนทุกท่านเมื่อจิตใดยังไม่สำเร็จมัวเมาอยู่ในบุญกุศล มีอิทธิพลให้เราอยู่ในวัฏสงสารนิมนต์พระคุณท่านทุกรูปโยมทุกคน ออกจากกองกระดูกน้อยๆนี้เถิดวางเถิดปล่อยเถิดวางไว้ใจเย็นถ้าวางช้าใจมันร้อนดังคำหนึ่งที่กล่าวต้อนพวกท่านผู้มีบุญกุศลว่า เลิก ละ ลด จนสามารถลอยหลุดหล่น อะไรที่ให้ท่านละลดเลิกมีอยู่5 ประการ กามฉันทะนิวรณ์ พยาบาทนิวรณ์ กุกุจจนิวรณ์3 ประการนี้ ถ้าหากพระอนาคามีมรรคไม่ละไม่มีใครสำเร็จเลยท่าน ถีนมิทะ อุทจัก พระอรหัตมรรคละสำเร็จ วิจิจฉาในพระโสดาบันมรรคละสำเร็จ พระคุณเจ้าทุกรูปศึกษาแบบ ใบไม้หล่นจากขั้ว ขีไผ่ฆ่าต้นไผ่ ให้จิตมันเห็นรู้ไวตรงนั้นพระคุณท่านคงทำเวลาให้เหลือน้อยอยู่เกิดประโยชน์ วันนี้ขอกราบแทบเท้าพระคุณท่านและคณะญาติโยมผู้มีมหากรุณาธิคุณมาช่วยกันเอื้อเฟื้อ ที่จะล่อม ในภาษาบูชาของผู้เจริญ พระอรหันต์แปลว่าผู้ควรไม่ใช่ผู้อะไรเลย พระอนาคามีไปไม่กลับ พระสิกขามีเกิดชาติเดียวส่วนพระโสดาเกิด7ชาติก็แล้วแต่ ถ้ามีวาสนามากก็3ถ้ามีวาสนายิ่งก็1เกล้าจึงขอกราบ ถวายรายงานความรู้สึกอันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากพระเดชพระคุณท่านพระธรรมวิสุทธิมงคล ด้วยความสักการะด้วยเสียงด้วยเกล้า ตลอดทั้งพระคุณเจ้าที่นั่งอยู่ด้วยทรงพระเมตตามารับถวายพระพรวันนี้เกล้าก็ขอกราบถวายเพียงเท่านี้ครับผม